ค่ะ
ก็มีแนวทางอยู่3แนวทางหนึ่งก็คือยอมภรรยายอม ยังไม่พอเป็นผู้จัดการหา
<chuckles> ค่ะ
ให้สามีอีก
<laughs> ค่ะค่ะ
นะคะ อันที่2ก็คือยอมบ้างไม่ยอมบ้าง ก็คือมีข้อจำกัด
อืม
เช่นว่าข้อที่1คุณไปเลยหานอกบ้าน แต่ว่าอย่ามายุ่งในบ้าน แล้วข้อที่2ฉันไม่เอาแบบทรีซัมนะ
อืม
แบบหมู่ฉันไม่ร่วมด้วย คุณจะไปหมู่ตรงไหนก็ช่างคุณ แต่คุณต้อง safe sex นะ คุณอย่าโรคมาติดฉันนะ
อืม
ข้อที่3คือ divorce ก็คือแยกทางกันเลย
ค่ะ
ดังนั้นจะเป็น1
อืม
2 3 อยู่ที่คุณเองเลือก
ค่ะ
นะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ก็มี3แบบนี้แหละค่ะที่เราเห็นนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน ก็เลือกไปสักแบบนึงนะคะ
อืม
เลือกที่สบายใจเลยนะคะ เลือกที่ตามเหตุตามผลนะคะ แต่ส่วนใหญ่ชีวิตก็จะเห็นเป็นแบบ2ก็คือ
ค่ะ
ไปเลย แต่ว่ามีข้อจำกัดเพราะคุณต้องส่งเสียอยู่นะลูกเมีย
อา
แต่คุณมีข้อจำกัดดังต่อไปนี้เป็นข้อตกลงกันนะคะ